สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ นะครับ ธันวาคมปี หกหก วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะ มี เอฟ ซี ละขอมานะครับ วันนี้เป็นของ เอฟ ซี ใจดีนะครับ เอฟ ซี ใจดีให้แนวทางมาหลายวันแล้วครับเนาะ แต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับเนาะ ลงมาตั้งแต่วันแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ให้ตั้งแต่วันที่หวยออกเลยก็ว่าได้ ให้แนวทางมาแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีนะครับ ให้แนวทางแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ก็จะมาเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ แนวทางงวดที่แล้ว ดูผลงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะ งวดที่แล้ว เอฟ ซี ใจดีให้มาบนวิ่งหกนะครับ เสียดายนะครับเนาะ วิ่งหกเฉียดไปแต้มหนึ่ง บนวิ่งหกจับคู่ให้ห้าคู่นะครับ ห้าหกนะครับ เสียดายน่าจะเป็นห้าเจ็ดนะครับ ขาดไปแต้มเดียวเอง ให้จับคู่ให้ห้าหก หกหก เจ็ดหก นี่ก็เจ็ดหกอีกแล้วครับเนาะ ถ้าเป็นเจ็ดห้าก็จะเต็มเต็มเลย เฉียดไปเฉียดมานะครับเนาะ เจ็ดหกแล้วก็แปดหก ศูนย์หกนะครับ แนวทางพี่เขาออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเนาะ ก็เสียดาย เอฟ ซี จะดี เอฟ ซี จะดีจับคู่ให้ห้าหกนะครับ ขาดไปแต้มเดียวเสียดายนะครับเนาะ ก็ล่างนะครับ ล่างวิ่งแปด ก็เฉียดไปแต้มหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แนวทางเขาออก แปดห้านะครับ ล่างแปดห้า เลขวิ่งเจ็ด วิ่งวิ่งล่างขึ้นบนนะครับเนาะ สลับกัน วิ่งล่างไปบน จับคู่ให้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ เสียดายครับเนาะ เลขวิ่งล่างขึ้นบนแทน งวดนี้ให้มาแล้วนะครับ งวดนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเราให้ เอฟ ซี มาแบ่งปัน F ให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ก็งวดนี้ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม เอฟ ซี ใจดีเป็น F เป็นเซียนเลขวิ่งตัวจริงคนหนึ่งนะครับ เลขวิ่งแม่นมากๆนะครับเนาะ ผิดน้อยนะครับ ผิดน้อยเลขวิ่งแทบเชื่อขนมกินได้เลยนะครับเนาะ งวดนี้ให้มาแล้ว ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิม ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับเนาะ เจริญหูเจริญตาเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ เน้นไปที่แนวทาง ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางพอดีในตัวเหมือนเดิม นานๆมองหน้ากันนะครับดูของสวยๆงามๆนะครับเนาะเจริญหูเจริญตาดี จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ งวดแนวทางงวดนี้งวดวันที่สามสิบธันวาคมปีหกหกนะครับใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับเนาะใครสะดวกจด ทุกคนสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าใครจดไม่ทันนะครับหรือฟังไม่ถนัดว่าพูดอะไรประมาณนี้ ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับผมขึ้นโพยให้ ก็ งวดนี้นะครับ บน วิ่งหกนะครับวันที่สิบธันวาคมปีหกหก บนวิ่งหกนะครับ วิ่งหกตัวเดียวเลย จับคู่ให้สามคู่นะครับ เอฟ ซี ใจดีเป็นคนที่ให้แนวทางน้อยคู่นะครับเนาะภาพรวมแล้วน้อยคู่ งบน้อยก็จัดได้เลยนะครับเนาะงบน้อย บนวิ่งหกจับคู่ให้ศูนย์หกนะครับ สี่หก เจ็ดหกนะครับ ศูนย์หก สี่หก เจ็ดหก สามคู่นะครับ เลขน้อยคู่มากน่าลงทุนมากนะครับเนาะ เลขประหยัดงบนะครับ สามคู่นี้ยังเน้นให้อีกนะครับแค่คู่เดียวนะครับเนาะขนาดสามคู่ยังเน้นเลย คือสี่หกคู่เดียวนะครับเน้นชอบมากที่สุด เอฟ ซี ใจดีบอกชอบมากนะครับเนาะสี่หก ก็ มาที่ล่างนะครับล่าง ล่างวิ่งห้านะครับ ล่างวิ่งห้าตัวเดียวเลย จับคู่นะครับสองคู่เน้นๆนะครับ จับคู่สองคู่เน้นๆเลย คือสองห้ากับหกห้านะครับ สองห้ากับหกห้า สองคู่เท่านั้นนะครับ สองคู่ยังอุตส่าห์เน้นอีกนะครับแค่สองคู่เองเน้นไปที่สองห้านะครับ แน่นอนมากครับน้อง เอฟ ซี ใจดี สองคู่ สองห้าหกห้าเน้นไปที่สองห้านะครับคู่เดียวเลย เลขน้อยคู่ไปพอยังเน้นอีกนะครับ จัดไปเลยนะครับเนาะสำหรับคนงบน้อยแต่โดยส่วนตัวผมอยากจะให้เผื่อไว้นะครับเนาะ เลขมีไม่กี่คู่เอง ล่างก็ กันบนไว้นิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับเนาะก็หนักตามที่ เอฟ ซี จะได้บอกนะครับ เอฟ ซี ดี ให้มาบนก็ล่างก็กันธรรมดาประมาณนี้นะครับเนาะ ถ้าล่างสองคู่ก็กันบนด้วยประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ให้หนักไปทางที่เขาบอกนะครับเนาะ โดยส่วนตัวเลขน้อยคู่นะครับเนาะเลขน้อยคู่มาก หรือถ้าใครไม่ชอบที่ เอฟ ซี จะดีจับคู่ให้นะครับ จับคู่เองได้เลยนะครับเนาะ ถ้าว่า เอฟ ซี จะดีให้เลขวิ่งแม่นแต่จับคู่ ไม่ชอบที่ เอฟ ซี จะดีจับคู่ให้ จับเองได้เลยนะครับ ได้ตัวเด็ดๆดังๆมาจากไหนก็แล้วแต่ทำเองได้หรือว่า เอามาจากไหนก็แล้วแต่จับคู่เองได้เลยนะครับเนาะ จับคู่เองได้เลย เลขน้อยคู่มากนะครับเนาะ เลข เอฟ ซี ใจดีน่าลงทุนมาก สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะจัดไปเลย ก็ครบถ้วนนะครับแนวทางของ เอฟ ซี ใจดีทั้งบนทั้งล่างนะครับ บนทั้งล่างรวมกันแค่ห้าคู่นะครับเนาะจัดไปเลย โดยส่วนตัวผมก็ชอบนะครับเนาะ มีตรงคู่หนึ่งตรงกับผมนะครับคือหกศูนย์ศูนย์หกนะครับตรงกับบ่าวสารคามนะครับเนาะ ศูนย์หกหกศูนย์ ตรงกับบ่าวสารคามเลย แน่นอนนะครับถ้าเลขใครมาตรงกับตัวเองชอบมากนะครับบ่าวสารคามชอบมาก เพราะว่า ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำครับเนาะ แต่เลขมาตรงกันนี่ โดยส่วนตัวผมชอบมากนะครับเนาะยิ่งสร้างความมั่นใจเข้าไปอีก บ่าวสารคามก็วิ่งหนึ่งวิ่งหกนะครับบ่าวสารคามถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับเนาะ บนล่างวิ่งหนึ่งวิ่งหกนะครับ รู้สึกจะชนกับ เอฟ ซี ใจดีด้วยนะครับเนาะ เอฟ ซี ใจดีก็วิ่งหกนะครับ จัดไปเลยนะครับเนาะ วิ่งหกชนกันนะครับที่แน่ๆชนกันไปแล้วหก เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับครบถ้วนใครชอบตัวไหนก็หยิบจับลอตเตอรี่เลยนะครับเนาะวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแล้วนะครับเนาะ บางที่ลอตเตอรี่ก็ลงแพงนะครับเนาะก็ไปจัดได้เลย หยิบจับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ได้เลยนะครับเนาะงวดนี้งวดส่งท้ายปีเก่านะครับเนาะต้อนรับปีใหม่ถ้าถูกฉลอง เข้าดาวได้เลยนะครับเนาะถ้าถูกหมายมั่นปั้นมือนะครับแต่ละคน บ่าวสารคามก็คนหนึ่งนะครับหมายมั่นปั้นมือเหมือนกัน ถ้าถูกจะฉลองปีใหม่ไปด้วยกันนะครับเนาะ เข้าดาวไปด้วยกัน งวดนี้ถ้าไม่ถูก ตรงงวดหน้าตรงปีหน้าอย่างเดียวนะครับเนาะปีหกเจ็ดเลยนะครับทีนี้ ปีหกหกไม่ได้แก้ตัวแล้วนะครับเนาะว่ากันปีหน้าเลย ปีนี้จบเลยนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆถูกหวยรวยเงินต้อนรับปีใหม่กันทุกคนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ